สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะวิกกี้มีไปทำธุระด้านนอกกันนะคะ เดี๋ยวจะขับรถไป สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะแวะไปซื้อกาแฟทานกันนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงปั๊มแล้วนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะเข้าไปซื้อขนมก่อน แล้วก็จะแวะไปซื้อกาแฟนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าวันนี้มีขนมอะไรน่าทานบ้างเนาะ ไปไปกันเลย มาค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปซื้อกาแฟนะคะ ทานอะไรดีนะวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สั่งเสร็จแล้วค่ะ รอคิวนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ทานกาแฟตอนเช้าก็ จะตื่นตื่นหน่อยเนาะ ก็รู้สึกดี เดี๋ยวเราก็ต้องขับรถอีกสักระยะหนึ่งกว่าจะถึงที่หมายนะคะ ก็เลยต้องใช้กาแฟเป็นเพื่อนช่วยเดินทางนะคะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ได้กาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ คาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ เพื่อนร่วมทางนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะอวดนะคะ นี่ค่ะตะเด ของแถมจากอเมซอนนะคะ แล้วก็ ขนมนะคะ ขนม ค่ะไปเดินทางกันได้เลยนะคะทุกคนไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้มาเข้าครัวกันนะคะ วันนี้อยากทานน้ำพริกกะปินะคะ ก็เลยมา ตำเองไม่ยุ่งยากอะไร เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีพริกกระเทียม หัวหอมนะคะ มะนาว น้ำตาลนะคะกะปิค่ะ มะเขือพวงนะคะ แล้วก็วิกกี้อยากให้มันมีเนื้อเนื้อด้วยนะคะ ก็เลยจะใส่กุ้งแห้งไปด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะทำชะอมไข่ทอดด้วยนะคะ อันนี้ผักสดก็คือเครื่องเคียงต่างๆนะคะ ที่เรามีวัตถุดิบที่เรามีแล้วก็หาได้ง่ายๆนะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ทุกคนคะ คนคะมาทอดไข่โชว์กันก่อนเลยนะคะ โอ้โหกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นเหลือเกินชั่วโมงนี้นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ โอ้โหทุกคนคะดูค่ะความเหลืองนะคะ ความกรอบความหอมนะคะ คู่กับน้ำพริกกะปิเข้ากันเข้ากันนะคะทุกคนคะ ก็อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลยค่ะช่วงนี้ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ สุกแล้วก็จะตักเข้าขึ้นจานเลยนะคะทุกคน มาค่ะมาตำน้ำพริกกะปิกันก่อนนะคะตอนนี้เราโขลกเครื่องก่อนนะคะ โขลกพริกโขลกกระเทียมโขลกหัวหอมนะคะให้ละเอียดเลยนะคะทุกคนคะ มาค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะน้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จแล้วนะคะสีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะมันจะมีความข้นๆของกุ้งแห้งด้วยนะคะทุกคนเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆนะคะโอ้โหกลิ่นหอมมากกลิ่นมะนาวหอมขึ้นจมูกเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ มาค่ะทุกคนคะวันนี้มีอีกหนึ่งเมนูนะคะขอนำเสนอตำไทยนะคะ ส่วนผสม วิธีทำเดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะคะมีไก่ทอดด้วยนะคะไก่ทอดนี่วิกกี้ซื้อมานะคะไม่ได้ทอดเองค่ะทอดเองไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยค่ะ ทุกคน ได้แล้วนะคะน้ำยำแซ่บๆส้มตำของเรานะคะเครื่องแน่นๆเลยนะคะถั่วนี่แบบว่าใส่แบบจุกๆเลยนะคะแซ่บมากเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เส้นมะละกอลงไปเลยนะคะ ค่ะทุกคนคะอาหารมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะก็ได้ครบแล้วค่ะนี่นะคะมีไก่ทอดค่ะมีน้ำพริกผักนะคะผักสดๆเลยนะคะน้ำพริกก็รสชาติแซ่บมากค่ะมีไข่ ชะอมทอดนะคะแล้วก็มีส้มตำนะคะส้มตำไทยค่ะทุกอย่างนี่อร่อย perfect มากมากเลยนะคะอยากให้เพื่อนๆได้มาทานด้วยกันค่ะ เอ่อวันนี้นี่ทำเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีแขกรับเชิญค่ะว่าจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาทานข้าวด้วยกันนะนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะวิกกี้ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ๆของวิกกี้นะคะแล้วก็มุ่งสู่ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะออขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมค่ะบ๊ายบาย